เล่าให้ฟังนะครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเพลง The Girl from Ipanema ในเวอร์ชันของ Stan Getz กับ Gil Gilberto นะครับโจ Gilberto ครับ โดยที่ว่าเหตุการณ์ก็คือที่หาดทรายอิปาเนมาก็คล้ายๆกับที่ชะอำที่พัทยาหรือว่าที่หัวหินหรือที่ภูเก็ตครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวมาอาบแดดมาเล่นน้ำแน่นอนครับก็จะมีแผงลอยที่ขายเครื่องดื่ม อาจจะพูดกันตรงๆก็คือบาร์นั่นเองครับทุกวันครับบ่ายๆเนี่ยวินิเชียส มอราเอสเนี่ยเขาจะมานั่งจ่อมอยู่ที่เคาน์เตอร์ร้านขายเครื่องดื่มแห่งหนึ่งนะครับ แล้วก็มาคิดว่าวันนี้จะแต่งเพลงอะไรดีนะครับ ตอนนั้นแกเป็นคนเขียนเพลงให้กับละครเวทีของทางบราซิลนะครับ ก็นั่งอยู่ในอาทิตย์นั้นเนี่ยพูดง่ายๆว่าความคิดนั้นตันจริงๆ มองไปที่ชายหาดมองไปที่อะไรก็คิดอะไรไม่ออกนะครับ แล้วก็จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งก็สังเกตว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งครับ เดินมาที่บาร์ที่เคาน์เตอร์นะครับ แล้วก็ขอซื้อบุหรี่หนึ่งซองนะครับ แล้วก็เดินกลับไปที่ชายหาด แกก็ทอดสายตามองไปเรื่อยๆ แต่ก็เริ่มแปลกใจว่าหญิงสาวคนนี้จะมาซื้อบ่อยมากๆเกือบทุกวันเลย ก็สุดท้ายก็ทราบว่าหญิงสาวคนนั้นซื้อไปให้ทางคุณพ่อนั่นเองครับ แล้วทางวินิเชียส มอราเอสเองก็เลยมองไปเรื่อยๆก็เห็นทัศนียภาพแล้วก็เกิดความคิดขึ้นมาว่า เอ๊ะหรือว่าจะแต่งเพลงเป็นหญิงสาวคนนี้ เพราะว่าท่าทางที่เธอเดินที่เธอนวยนาดนั้นเรียกว่ามีเสน่ห์มากๆนะครับ ก็เลยเป็นที่มาที่จะเขียนเนื้อเพลงว่าหญิงสาวบนหาดอิปาเนมานั่นเอง เมื่อได้โครงแล้วก็เนื้อเพลงเนี่ยก็ไปหาเพื่อนที่ทำดนตรีก็คือแอนโทนิโอ คาร์ลอส โจบิมครับ แล้วก็เลยเกิดเพลง Garota de Ipanema ขึ้นมา แล้วก็ตอนนั้นก็จะมีนักดนตรีแจ๊สของอเมริกาเนี่ยไปทำมาหากินที่บราซิลหลายคน หนึ่งในนั้นคนหนึ่งก็คือชาลีเบิร์ดครับเป็นมือกีตาร์แกก็ไปฟังเพลงบอสซาโนวาจากทางวิทยุนะครับกับแซมบ้าแล้วก็หลงไหลในเสน่ห์ของเพลงบราซิล ก็มีความคิดว่าถ้าสามารถนำเอาดนตรีเหล่านี้กลับไปที่อเมริกา แล้วก็ไปปรับปรุงแต่งมากับดนตรีแจ๊สก็น่าจะออกมาเป็น product หรือว่าสินค้าที่น่าจะขายได้ แล้วก็อีกคนหนึ่งที่มีส่วนมากๆก็คือมือแซกโซโฟนสแตนเกตครับ ก็มีส่วนที่ว่ามาทัวร์ที่บราซิลก็พบกับสิ่งที่ชาลีเบิร์ดมือกีตาร์เห็นเหมือนกัน ในที่สุดสแตนเกตก็พาทีมนักดนตรีชาวบราซิลเนี่ยไปขึ้นฝั่งในอเมริกากับเพลงบอสซาโนวาก็ไปพบกับทางแฟรงค์ซิเนตราด้วยหลายต่อหลายคน แล้วก็ที่นิวยอร์กก็เลยทำให้บริษัทแผ่นเสียงเห็นดีเห็นงามที่จะลองทำดนตรีบอสซาโนวาอัลบั้มชุดหนึ่งที่จะทำกันก็คืออัลบั้มที่เป็นผลงานร่วมกันระหว่างสแตนเกตเล่นแซกโซโฟนนะครับโจจิเบอร์โตมือกีตาร์ซึ่งเป็นคนที่ ปฐมบทที่คิดค้นดนตรีบอสซาโนวามาจากแซมบ้านั่นเองครับ แล้วก็ หยิบเอาเพลงที่สุดยอดเลย พ่วงเอาแอนโทนิโอ คาร์ลอส โจบีมมาจากทางบราซิลมาเล่นเปียโนด้วย ก็เลยมีสองเพลงที่เป็นฝีมือการเขียนของแอนโทนิโอ คาร์ลอส โจบีมคือ Garota de Ipanema กับเพลง Corcovado หรือว่า Quiet Star of Quiet Night นั่นเองครับ คราวนี้ ถ้าจะขับร้องเป็นภาษาโปรตุเกสหรือว่าเพลงภาษาบราซิลเนี่ยก็เกรงว่าในภาคของการตลาดเนี่ยอาจจะไม่ดีพอนะครับ เพราะว่าคนอาจจะชอบดนตรีอาจจะชอบเมโลดี้แต่ว่าฟังแล้วไม่เข้าใจความหมาย ก็เลยมีความคิดว่าน่าจะต้องมีเนื้อภาษาอังกฤษ ก็เลยไปตามนอร์แมนกิมเบลคนนี้เป็นคนที่เขียนแปลงเนื้อเพลงเก่ง ก็แต่งเพลง Garota de Ipanema ออกมาเป็น The Girl from Ipanema แล้วก็เพลง Corcovado ก็กลายเป็น Quiet Star of Quiet Night เอ่อคราวนี้ ในวันนั้นรีบเร่งมากในสตูดิโอไม่มีใครที่ร้องเป็นภาษาอังกฤษได้เลยนะครับ แล้วก็ทั้งหมดก็ไม่ใช่นักร้อง แต่บังเอิญว่ามือกีตาร์โจชิบาโตแกพาภรรยามาด้วยชื่อแอสตรัดชิบาโตไม่ได้เป็นนักร้องอาชีพนะครับ แต่ว่าเวลาที่อยู่ที่บราซิล แกก็เป็นนักร้องคล้ายๆว่ากึ่งรับงานวันเกิดรับงานแต่งงานรับงานอะไรแบบนี้แกร้องแน่นอนครับว่านอกจากเพลงบราซิลแล้วก็คงต้องมีเพลงภาษาอังกฤษ ก็เลยกลายเป็นคนเดียวในสตูดิโอวันนั้นที่สามารถร้องเพลงภาษาอังกฤษได้ ก็เลยเอาละเอาเป็นแอสตราจิบาโตคนนี้มาขับร้องก็แล้วกัน ก็ลองดู ทันทีที่เธอเปล่งเสียงขับร้องออกมา เสียงเธอก็ธรรมดาเนิบนาบมาก แต่ว่าเข้ากับบรรยากาศของดนตรีบอสซาโนวาโดยเฉพาะ บอกว่าเนื้อร้องเนี่ยเป็นการเดินหน่วยนาฏของหญิงสาวบนหาดอิปาเนมาสองคน ครีสเทียเลอร์มือโปรดิวเซอร์กับสแตนเกสรู้เลยว่านี่คือแจ็คพอตนี่คืออะไรที่ล้ำค่า แล้วก็ต่างคนต่างคิดว่าจะทำอย่างไรจะได้ครอบครองลิขสิทธิ์ในเพลงนี้ในฉบับของอัสตรัดจิเบอร์โตเมื่อบันทึกเสียงเสร็จก็ส่งสัญญาที่ว่าจะจ่ายสตางค์ให้กับแอสตรัดจิเบอร์โตเป็นค่าขับร้อง แต่ว่าเป็นเงินเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญ หนึ่งร้อยยี่สิบ ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ยังมีพ่วงท้ายว่าเธอจะไม่มีสิทธิ์เรียกร้องค่าลิขสิทธิ์ภายหลัง แล้วก็จะไม่มีชื่อเครดิตในอัลบั้มชุดนี้ ก็เป็นอะไรที่รู้สึก ใจค่อนข้างจะคับแคบไปนิดหนึ่งแอสตราจิเบอร์โตตอนนั้นอายุ ยี่สิบสอง ก็เหมือนคนต่างจังหวัดที่เพิ่งมาเมืองหลวงนะครับ มาจากริโอเดจาเนโรแล้วก็มาที่นิวยอร์ก แล้วอีกอย่างหนึ่งเธอเป็นภรรยาของมือกีตาร์โจจิเบอร์โต ซึ่งเป็นครึ่งหนึ่งของโปรเจกต์นี้ก็คงพูดอะไรไม่ออก แต่ในใจเธอก็บอกว่าพวกเขาเหมือนหมาป่า แต่ว่าแสร้งทำตัวเป็นแกะใจดีนะครับ แล้วก็ทันทีที่อัลบั้มชุดนี้ Mix Down แล้วก็เพลง The Girl from Ipanema เปิดออกอากาศก็เข้าอันดับเพลงของ Billboard Hot หนึ่งร้อย นะครับ นี่เป็นดนตรีบอสซาโนวาแต่ว่ามาเข้าอันดับเพลงพ็อปของ Billboard อย่างหน้าตาเฉยเลย สแตนเกสรู้เลยว่าอันนี้ผลประโยชน์มากมาย ก็รีบโทรไปที่สำนักงานของทางคริสเทเลอร์ก็ไม่อยู่ครับ กลายเป็นเลขานุการที่ชื่อเบสซี่รับสายสแตนเกสถามว่าคริสเทเลอร์อยู่หรือเปล่า ไม่อยู่ก็บอกว่าฝากไว้นะว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเพลง The Girl from Ipanema ในเวอร์ชันของ Astrud Gilberto เราจ่ายเงินค่าร้องให้เธอไปแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญแต่นั้นช่วยให้ฝ่ายกฎหมาย ค่อนข้างจะรัดกุมว่าเธอจะไม่ได้รับสิทธิลิขสิทธิ์เรียกร้องภายหลัง แล้วก็จะไม่มีเครดิตในอัลบั้ม นะครับ ก็สร้างความเสียใจให้กับเอสตราจิเบโตแต่ก็ พูดไม่ออกเหมือนกัน แต่ท้ายที่สุดเนี่ยภายหลังเธอถึงรู้ว่า สามีของเธอคือชอลจิเบโตนั้นก็ได้ผลประโยชน์จากการขับร้องของเธอในเพลงนี้เป็นเงิน ห้า หลักนะครับ เงินดอลลาร์ ห้า หลัก แล้วก็ในเวลาอีกหนึ่งปีถัดมาสแตนเกสครับมือแซกโซโฟนที่เป็นเจ้าของโปรเจกต์ก็สามารถที่จะไปถอยบ้านหลังใหม่ราคา หนึ่ง ล้านเหรียญนะครับในสมัยยุค หกสิบ เนี่ยหนึ่งล้านเหรียญนี่ถือว่าต้องใหญ่พอสมควรเลยนะครับ ต้อง luxury มากๆ นี่ก็เลยทำให้เธอ ไม่ได้อะไรเลย นอกจาก หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญ แต่สิ่งที่ได้รับมาก็คือสัญญาร้องเพลง แล้วก็ออกอัลบั้มมาทั้งหมดจนกระทั่งถึงบั้นปลายชีวิตเนี่ยกว่า ยี่สิบ ชุดครับ แล้วก็มี schedule ในการ on tour มาตลอดชีวิต Astrud Gilberto กับ The Girl from Ipanema ที่ผมบอกไว้ว่า พวกเขาเป็นหมาป่าแต่ทำตัวเหมือนแกะตัวหนึ่งนะครับ นั่นคือ Stan Getz ที่เขาระบุอย่างนั้นเองนะครับ อันนี้ผมไม่ได้บอกเองนะครับแต่จะมี หมายเหตุจากนิตยสารดาวบีดนะครับ อดีตบรรณาธิการเขาสัมภาษณ์แล้วก็เขียนเอาไว้ครับ